สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียน BanthakhamCma6 ทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ 4 สิงหาคม 2564 นะคะ เราจะมาดูกันว่าใบงานที่หนูได้ไปนั้น หนูจะต้องทำอะไรกับมันบ้างนะคะ อันนี้คือใบงานของวันที่ 4 สิงหาคมนะคะ ได้ไปแล้วเขียนชื่อ เขียนชั้น เขียนเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ในใบงานนี้ในวันนี้หนูจะได้เรียนรู้เรื่องของทิศการเคลื่อนที่ของวัตถุตามแรงลัพธ์ แรงลัพธ์คืออะไร แรงลัพธ์ก็คือ แรงที่กระทำต่อวัตถุตั้งแต่2แรงขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นแรงผลักหรือแรงดึงนะคะ ผลักคือเอาแรงออกจากตัว แรงดึงคือดึงวัตถุเข้าหาตัวใช่ไหมคะ เขาถามแค่ว่า ให้นักเรียนเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุพร้อมระบุขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์ที่เกิดกับวัตถุ ดูก่อน ดูภาพตรงนี้ก่อน เขาบอกให้อีกว่าเขียวออกแรง 60 นิวตัน ดันไปแรงออกแรงผลักไปทางทิศ ขวาใช่ไหมคะ ขวามือของเธอ แทนออกแรง 60 นิวตันเหมือนกันแต่ออกแรงไปทางด้านซ้าย เมื่อแรงสองแรงมีทิศตรงข้ามกัน แรงนั้นจะนำมาหักลบหักล้างออกจากกันนะคะ ดังนั้นเมื่อเขียวออกแรง 60 นิวตันไปทางทิศ ขวามือใช่ไหม แล้วแทนออกแรงเท่ากันคือ 60 นิวตันไปทางซ้ายมือ หักลบกลบหนี้กันแล้วมันก็เหลืออะไร 0 ใช่ไหมคะ 60 ลบ 60 ก็เหลือ 0 นิวตัน ก็เขียนลงไปทางนี้เลย 0 นิวตัน วัตถุ ทำไม ไม่เคลื่อนที่นะคะ ออกแรงเท่ากันดันกันไปดันกันมา แต่หักลบกันแล้วเหลือแค่ 0 นิวตัน ไม่ไปทางไหนเลยใช่ไหมคะ วัตถุก็ไม่เคลื่อนที่ เขียนลงไป ต่อไปมาดูข้อที่ 2 เสกออกแรงเท่าไหร่ 50 นิวตัน แต่เสกทำไมคะ ออกแรงดึงเข้าหาตัวเห็นไหม เจมออกแรง 60 นิวตัน แต่ผลักออกหาตัวแต่ทิศของแรงไปทางด้านซ้ายมือเหมือนกัน ดังนั้น คนหนึ่ง ดึงมา คนหนึ่งผลักออกไป ตู้ก็คือวัตถุที่ถูกกระทำใช่ไหม จะมีแรงเท่าไหร่ แรงลัพธ์เท่าไหร่ ไปทางทิศทางเดียวกัน เอา แรงของเสกและแรงของเจมมาทำไมบวกกันใช่ไหมคะ50 นิวตันบวก60 นิวตันได้เท่าไหร่หนูใส่ลงไปตรงนี้ วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางไหน ไปทางไหน ซ้ายใช่ไหมคะเขียนลงไปเลย อันนี้ยกตัวอย่างให้2ข้อส่วนข้อที่3กับ หนูทำเอง นะคะ ลองทำดูค่ะไม่ยากค่ะ